ชาวกรุงเทพก็คงจะไม่ ไม่ ไม่เคยได้กินสิ่งนี้สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ใช่คนใต้นะ ก็คือสิ่งนี้เรียกว่า หมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว มันก็คล้ายๆเหมือนเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วแถวบ้านพวกแกนั่นแหละ แต่ของเรามันคือเส้นหมี่เหลือง มันคือเส้นหมี่เหลืองไม่พอนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง แต่ร้านที่ฉันสั่งเนี่ย คือมันก็เป็นครั้งแรกของฉัน คือร้านที่สั่งเนี่ยมันก็จะเป็นครั้งแรกของฉัน เนาะ แต่สิ่งที่ฉันรู้สึกว่า พอเราสั่งกลับบ้านอะทุกคน พอสั่งกลับบ้านอะอันเนี้ยยังไม่เท่าไหร่ยังไม่น่าตกใจ ถ้าอันเนี้ย คือ คือถ้าฉันจะเป็นคนพวกแบบกินพริกผงอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะพริก